สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้สดๆครับ เรามาถึงใส่เหนียวพี่บีทายพี่น้องเบิ่งดู นี่ ปากทางเข้าบ้านหนองคูซิตี้นะครับ นี่กำลังเบิ่งไลฟ์สดพอกันใช้พอหอดพอดีนะครับอุ๋งอิ๋งกำลังประมูลตุ๊กตานะครับ เบิ่งไลฟ์สดมานำทาง ตอนนี้3 ทุ่ม 24 นาทีนะครับ เดินทางมาจากชัยภูมิประมาณ4 โมงแลงนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นขี่มาเรื่อยๆครับ ทางก็เป็นทางสองเลนแน่สี่เลนแน่นะครับ เอามื้ออื่นนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ เป็นงานวันเกิดครบรอบ 18 ปีบริบูรณ์เนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องก็คือสิมาหลายอยู่ครับผู้มาบ่ได้เพิ่นก็อีชมคลิปชมไลฟ์สด ส่วนพ่อโจแม่นุชก็น่าสิเป็นมื้ออื่นนะครับ เพราะว่าจากสารคามมานี่ก็บ่ไกลกะด้อนะครับ แต่ว่าคันผมออกมื้ออื่นก็คืออีมาช้าผมก็เลยมามื้อนี้ครับ ให้พ่อชิตาจองโรงแรมไว้ให้นะครับ นี่ถึงแล้ว บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ มีไอ้หยังก็มาฝากพ่ออีก
ไวน์
ไวน์ครับ จักเป็นจังไดบุ พี่น้องถามเพิ่นว่าอันใดแซ่บ ให้ลุงแมน ลุงแมนมณีวัน เรียกว่าเอออันนี้แซ่บ อันนี้แซ่บว่าซั่น เพราะลุงแมนลาวมักกินไวน์นะครับ ก็เลยซื้อมาให้ลาวสองขวด ขนมมาฝากอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยนะครับ ส่วนของขวัญวันเกิดกะมื้ออื่นครับ ค่อยสิให้เพิ่นครับ ก็คือจัดหาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มื้ออื่นนี้น่าจะมีรถแห่นะครับ ช่วงแลงสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ กำลังประมูลตุ๊กตา
ตัวนี้นะคะ
โอ้ย แล้วเพิ่นเป็นแม่ค้าน้อยเลยเด้อทุกมื้อนะครับ
จะได้เปิดตัวใหญ่
โอ้ น้องเหมียวขนฟูนุ่มนิ่ม
อันนี้ละขอประมูลในราคา
โอ้ รถข้างในจอดไว้เลย จะจอดข้างนอก เดี๋ยวขยับดีๆกัน
800 นะคะ ที่ร้านที่อยู่กับ800
เอา มันเต็มจริง เข้าได้อยู่เด้ล่ะ
กางเต็นท์ เดี๋ยวครับ มาขยับมาอยู่นี่ เดี๋ยวเขาก็ไปโรงแรมแล้ว รีสอร์ท รถมา เดี๋ยว มาถือลงมา เห็นหุ้งบ่ เดี๋ยวเราไว้ นี่ กับขนม จากฮ่องกงนะครับ เก็บไว้สองขวด โอ้ อากาศดีครับ เสียงกบเสียงเขียด เนี่ย ล็อกล็อกล็อก จัดใช้วิไลศิลป์โทรมา สวัสดีครับ กำลังออกจากชัยภูมิได้ 100 กว่าโล
แล้วถึงไหนอ่ะ
อีก 100 กว่าโลถึง
อยู่ที่คุณอุ๋งอิ๋งลิงน้อยจัง
เพื่อนอยู่ในป่าแท้
แวะเหี่ยว พาเมียเหี่ยว เมื่อไหร่เมื่อไหร่
จ๊ะเอ๋
ใกล้ๆ สาย
พอที่ตาบอกว่าอยู่ใกล้ๆ อยู่
ใกล้ยังไงอีก
มาจากคน
มาสองคน
โอเค โอเค
เดี๋ยวที่ว่าโอเคยังไงเราเนี่ย โอเคแบบเดี๋ยวเจ้าอยู่ไส อยู่บ้านอุ๋งอิ๋งติ โอ้ ฮอดแล้วมาฮอด เดี๋ยวรอไปก่อนเด้อ จะเฝ้านอนเด้อ จะเฝ้านอน จะเฝ้านอน
สวัสดีค่ะ สวัสดี
จะเฝ้านอนเด้อ จะเฝ้านอน
สวัสดีค่ะ
เจ๊หน่อย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกคน มา มา
ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
1,600 แล้วนะจ๊ะ ไปเที่ยวมวนมาเนาะ บอกเลย
ม่วนอยู่จ้า
FC ที่ ถูกราคาบ่จ้ะ1,600ค่ะ
พระเอกนี่แหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียทีมเนาะ
เอ้ยกำลังเบิ่งไลฟ์สดบนน้ำทางมาเห็นเจ้ามาจอดพอดี
บอก
ใส่สุดคู่อีก
เสียองค์อิงพุ่นแล้วเนาะพุ่นไปข้างหลัง
ขอบคุณเสื้อจากบ้านฮักต่างแดนนะคะ
1,700แล้ว
น้องโชคส่งให้
คือ1,700แล้วค่ะ
เอาจะมาผู้เดียวเตี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพระเอก
นี่ผู้ใดให้หลายกว่า1,700บ่
เอาของฝากไว้
พ่อ
นะ
พ่อนุ่น
จ้า
อะไรอยู่
พี่พัชรี
เขาบอก สวัสดีพี่น้องไลฟ์สดนะครับ เอาของฝากพ่ออีกอ่ะ
พ่อเอกครับพ่อเอก
วาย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 
น้ำหมักองุ่น
น้ำองุ่น
น้ำองุ่น
เอาขนมลูกสาว
พอดีเลยเขาอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาสวิตกัน
ได้โซนอีกบ่
เอา
เด้อ
เดี๋ยวมือค่อยอ่อนไหม
เออ
ไม่ดีเอานี่สักวัน
เออ
อ่ะพี่วัน
ถามว่าพอมีค่ารถมาบ่
บ่ขาดทุนแต่พอกันใช้ล่ะ
อ๋อแล้วพ่อขับอย่างมาพ่อมาจากไหน
จอดพูนจอดพูดนะไม่รถติดเลยปากซอยพูดนะ
ดีแต่ข่อยจะมาก่อนจอด
ขี่รถตู้มาลูก
บ่เลือดไปไสแล้วหามไล่
ขี่รถมา
หามไล่กัน
จอดไว้จอดไว้ข้างบ้าน
1,700แล้วจ้า
คุณพี่
นอนไสนี่
พ่อจิตาจองมาให้ใส่บุ
นี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะจ้ะ
1,700แล้วนะจ้า
ผมก็จอง
1,700ครั้งที่หนึ่งจ้า
แต่ว่าผม
1,700ครั้งที่สอง
จะมาคนเดียวเตี่ย
แม่น
บ้า
เอาก็ขับมาออกมา6 โมง
1,700ครั้งที่สามจ้า
มาจากเมืองเทพ
เหมือนนอนตื่น
สุดยอดคุณพี่พัชรีนะครับ จบที่ 1,700 บาท
เอาปิดไฟก่อนบ่
เอา
ปิดเลย
ปิดไป
จริงๆต้อง
ฮอตแล้วครับพี่น้องครับ
ผมต้องขอบคุณพ่อนนท์เพราะว่าไม่งั้นผมไม่ได้ที่นี่
อันไหนฮะ
ไอ้ที่พักตรงเนี้ย
อ๋อ
พ่อนนท์เป็นคนบอกว่าเออแบบ
มานอนเดล่า
แล้วก็ได้เบอร์ผมก็เลยโทรเลย
ครับ
แล้วก็ได้
มาจากที่ไหนครับนี่
ตอน
นครพนมมาตั้งแต่6 โมงเช้าหมายถึงว่าของวันที่11
อีลาจ้า
ตอนนี้กำลัง
ปล่อยตัวใหญ่ได้บัดนี้จ้า
ไปกันเบิงเสียดประมูลตุ๊กตา เอานั่นมาใส่ เอาถุงยางมาใส่น้ำมันมันย่อยซิ
สำหรับพ่อแม่แม่
แบบพาเห็ดไหม
FC ทุกคนนะจ๊ะ
โอ้ยกระบอก
มาทางนี้มาทางนี้มาฟังน้องอุ๋งอิง
ผมว่าไม่ไอเสียมดากเลย
น้องอุ๋งอิงจะปล่อย
อย่า
ตุ๊กตาตัวใหญ่
โอ้เฉพาะกูคือมันก็มูว่ะ เอ้าดากมันเยอะๆนะ
รถเฮให้เอาไปลงใส่เลยพระเอกรถเฮให้เอาไปลงใส่รถเฮ
เฮียโรงเรียน
โรงเรียน
โอ้ไปจ่ายยุ่งเย็นนั่นบ่อ๋อแต่จะว่ากระชิดภาพยุ่งบุรีที่เข่าแบบเลยใช่ไหม
มองเวทีเลยโรงเรียนมองข้อเรียน
มองกลางเวที
ใช่
โอ้ โอเคเลย
ระเบียบ
เดินนั้นเลยใช่ไหม
เดินนั่นแหละเลย
อ๋อ
สวัสดีพ่อโจยมนินทร์จ้า
เอาสวัสดีพ่อโจด้วยนะครับ
พ่อโจมาปิดตุ๊กตาให้หลานเนี่ย ตัวนี้นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ อู้ย
ไงแห้งครับ อุ๋งอิ๋งได้เลย
ตัวนี้นี่นี่นี่พ่อ ตัวนี้พ่อ ปิดให้หลานเนี่ย ร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งหน่อยพ่อ
เออ
ตัวใหญ่มันเข้ากล้องหลานบ่ได้
เอาไปฝากให้พ่อนนท์
ให้พ่อนนท์ถือ
ตุ๊กตาจากพ่อพ่อแม่แม่ FC บ่ได้ประมูล
แม่นจ้ะ
รายได้เราจะเอาไปทำ
เราโอนเข้ากองทุนการศึกษาพิเศษศรีสะเกษเลยค่ะ
อ๋อ เอา
โอนมาที่
ได้ตุ๊กตาพร้อม ได้บุญพร้อม
ลาขอเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500 จ้ะ
ไปเลยจ้า 1,500
ตัวนี้บ่ลูก
แม่น
บ่ ตัวนี้
อ๋อ เอามาได้ใส่น่ะ เดี๋ยวก่อน
โอเค โอ้ ตัวนี้เนาะ เออ เอาซะ
ใส่ค่อยเบิ่งไหมเนี่ย
เย่ 2,000 มาแล้ว
ว่าอยู่ ว่าอยู่ไปเอากระดิ่งมาได้ใส่วะ
มีผู้ใดให้หลายกว่า 2,000 บ่จ้า
คน DIY อยู่นู่น
เอา โอเคครับ พี่น้องไปชมไลฟ์สดครับ ไปประมูลตุ๊กตา
2,000
ครับ ช่วยเหลืออะไรนะพี่หมอนิง
คุณใบหม่อนเอาสักหนึ่งผลงานเพลงหน่อย
การศึกษาพิเศษครับ ศรีสะเกษนะครับ เอา ดีฝากพี่น้องครับนี่ครับ